สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชม ช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผม กับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ คลิปนี้จะเป็นสูตรแต้มรวมสองตัวล่างนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้แต้มรวมสองตัวล่างสูตรเก่างวดที่แล้วหลุดนะครับ วันนี้ก็คิดค้นเอาสูตรใหม่นะครับมาลองดูมาพิจารณากันนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับถ้าท่านใดชอบในแนวทางคิดคำนวณนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีนะครับ ถ้าดูถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็ย้ำเตือนกันอยู่เสมอนะครับสูตรที่นำมาลงนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ หรือเรามาคิดกันเล่นๆก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อไปเสี่ยงอะไร เรามาคิดกันเล่นๆดูกันเพลินๆนะครับเพื่อความบันเทิง เดี๋ยวเรามาดูนะครับสูตรแต้มรวมสูตรนี้นะครับเป็นสูตรใหม่ ยังไม่เคยเห็นผลงานนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับทั้งหมดก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทั้งหมดสิบงวดนะครับจะมีผิดอยู่หนึ่งงวด เข้ามาก็เก้างวดงวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออกสอง สองนะครับเป็นสูตรแต้มรวมนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายเราค่อยมาดูนะครับว่าตำแหน่งที่เรามาบวกกันนี้มาจากไหนนะครับงวดแรกนะครับศูนย์บวกสามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะครับได้เลขศูนย์ นับเพิ่มไปนะครับหกตัว อาจจะเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะมีสูตรตัดคู่คี่นะครับเลือกแต้มคู่แต้มคี่มาให้มาแถมอีกให้นะครับเพื่อตัดแล้วก็จะเหลือสองตัวสามตัวนะครับ งวดแรกนะครับได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผลรางวัลที่ออกคือสอง สองนะครับงวดนี้ สอง สอง สองบวกสองเป็นสี่นะครับแต้มรวม รวมกันแล้วได้เลขสี่ งวดต่อมานะครับห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสอง ได้เลขสองนะครับนับเพิ่มไปหกตัวนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ผลรางวัลที่ออกงวดนี้ออกสอง สี่นะครับสองบวกสี่รวมกันแล้วได้หก งวดนี้ผิดนะครับ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสามนับเพิ่มไปสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ออก หก สี่นะครับหกบวกสี่รวมกันแล้วได้สิบนะครับคือแต้มศูนย์นะครับ งวดนี้ผิด เรามาดูต่องวดต่อมานะครับหนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดบวกเจ็ดอีกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้านะครับเป็นสิบเก้า ได้เลขเก้าเพิ่มไปนะครับหกตัวเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ผลรางวัลที่ออกแปด สาม แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดนะครับ มาที่แต้มหนึ่ง งวดต่อมานะครับ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดบวกแปดเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบหกได้เลขหก เพิ่มไปนะครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ผลรางวัลที่ออกงวดนี้ออกห้า สามนะครับห้าบวกสามเป็นแปด แต้มรวมคือเลขแปด เรามาดูต่องวดต่อมานะครับ เจ็ดบวกสามเป็นสิบบวกหกเป็นสิบหก สิบหกบวกสองเป็นสิบแปด ได้เลขแปดนะครับแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม หกตัวนะครับ ถ้าเลขสองหลักเอาตัวท้ายนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ผลรางวัลที่ออกคือเก้า สอง เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะครับแต้มหนึ่ง งวดต่อมานะครับหกบวกเก้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหก สิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่ ได้เลขสี่เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มห้า หก เจ็ด แปด เก้า ผลรางวัลที่ออกคือแปด แปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับแต้มรวมคือเลขหก งวดต่อมานะครับสี่บวกห้าเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่ ได้เลขสี่นะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับเพิ่มมาทีละหนึ่งแต้มหกตัว ผลรางวัลที่ออกงวดนี้ออกเก้า แปด เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดนะครับแต้มรวมคือเลขเจ็ด งวดต่อมานะครับเก้าบวกแปด เก้าบวกเก้าก็เป็นสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเจ็ดเป็นสามสิบสองได้เลขสองเพิ่มไปนะครับทีละหนึ่งแต้มสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ผลรางวัลที่ออกออกห้า เจ็ดนะครับห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง ผลของแต้มรวมก็คือเลขสอง แล้วก็งวดต่อมานะครับสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ ได้เลขสี่ สี่เพิ่มไปนะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ผลรางวัลที่ออกนะครับงวดที่ผ่านมาออกห้า เก้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่นะครับผลของแต้มรวมคือเลขสี่ อันนี้คือสถิติที่ผ่านมานะครับทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทั้งหมดสิบงวดมีผิดหนึ่งงวดนะครับหลังจากที่ผิดก็เข้ามา ต่อเนื่องนะครับแต่เป็นสูตรใหม่นะครับอันนี้ยังไม่เคยเห็นผลงานนะครับงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับที่เราจะมาตามลุ้นกัน ว่าจะเดินต่อหรือไม่ ทีนี้เรามาดูของงวดปัจจุบันนะครับ มาดูหาผลของอนาคต สามบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสาม สิบสามบวกห้าเป็นสิบแปด ได้เลขแปด เพิ่มไปนะครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมา เป็นแต้มรวมของสองตัวล่างนะครับงวดวันที่ งวดต่อไปสิบหกตุลานะครับ จะเดินต่อหรือไม่นะครับ ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับ ก็จะเป็นหลักหมื่นบวกหลักพันนะครับบวกหลักหน่วยบนและก็บวกหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง ท่านผู้ชมมีเวลาก็ลอง คิดคำนวณดูนะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรตัด สูตรที่เราจะมาตัดนะครับตัดคู่คี่ว่าจะเลือกแต้มคู่หรือคี่ดีนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่เหมือนกันนะครับเป็นสูตรใหม่เหมือนกัน เข้ามาก็ งวดเดียวกันนะครับงวดที่ออกสอง สองเหมือนกัน งวดที่ออกสอง สอง สูตรนี้ก็จะมีผิดหนึ่งงวดเหมือนกันนะครับงวดที่ผิดก็จะเป็นงวดนี้ มีผิดหนึ่งงวดนะครับหลังจากที่ผิดก็เข้ามาสองงวด เดี๋ยวเรามาดูจากงวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามา ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันก็มีแค่สองตำแหน่งนะครับเดี๋ยวตอนท้ายเราค่อยมาดู งวดแรกนะครับห้าบวกเจ็ดนะครับ เป็นสิบสองได้เลขสอง เลขสองเป็นเลขคู่นะครับสองตัวล่างบวกกันแล้วได้เลขคู่นะครับบวกกันแล้วได้สี่เป็นแต้มคู่ งวดต่อมานะครับศูนย์บวกสี่นะครับได้สี่ สองตัวล่าง รวมกันแล้วได้เลขหกนะครับเป็นแต้มคู่ งวดต่อมานะครับแปดบวกสี่เป็นสิบสองนะครับ เลขสองเป็นเลขคู่สองตัวล่างออกหก สี่นะครับหกบวกสี่เป็นสิบได้เลขศูนย์เป็นแต้มคู่ งวดต่อมานะครับห้าบวกแปดเป็นสิบสามนะครับ เลขสามเป็นเลขคี่ผลรางวัลที่ออกนะครับสองตัวล่างออก แปด แปด สาม แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดนะครับเป็นแต้มคี่นะครับ งวดต่อมานะครับสามบวกสามเป็นหก ได้เลขคู่ ผลรางวัลที่ออกนะครับออกห้าสาม ห้าบวกสามเป็นแปดนะครับเป็นแต้มคู่ งวดต่อมานะครับ แปดบวกห้าเป็นสิบสามนะครับได้เลขสามเป็นแต้มคี่นะครับเป็นเลขคี่ผลรางวัลที่ออกนะครับออกเก้าสอง เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่งเป็นแต้มคี่นะครับสิบเอ็ด งวดต่อมานะครับห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่นะครับได้เลขสี่เป็นเลขคู่ ผลรางวัลที่ออกคือแปดแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับคือเลขคู่ งวดต่อมานะครับเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกนะครับได้เลขหกเป็นแต้มคู่ผลรางวัลที่ออกงวดนี้ออก เก้าแปด เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดนะครับเป็นแต้มคี่นะครับ แต่คำนวณแต้มได้แต้มคู่นะครับงวดนี้ผิด เรามาดูต่องวดต่อมานะครับ เก้าบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบหก ได้เลขคู่นะครับ ผลรางวัลที่ออกคือ ห้าเจ็ด ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองนะครับ สิบสองเป็นเลขคู่นะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับสองบวกสองเป็นสี่ ได้เลขสี่นะครับผลรางวัลที่ออกคือห้าเก้านะครับงวดที่ผ่านมา ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่นะครับเป็นแต้มคู่ ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับ อันนี้คำนวณจากหนึ่งตุลาคมนะครับเพื่อจะหาผลของงวดวันที่สิบหกตุลาคมนะครับ แปดบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบห้า ได้เลขคี่นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมา คู่กับตัวไหนนะครับบวกกันแล้วจะได้แต้มคี่หรือแต้มคู่นะครับงวดต่อไปวันที่ สิบหกนะครับ เรามารอดูนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ สถิติที่ผ่านมาก็สิบงวดนะครับก็จะมีผิดหนึ่งงวดก็คืองวดนี้งวดที่ผิด หลังจากที่ผิดก็เข้ามาสองงวด แต่ก็เป็นอดีตนะครับอนาคตเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงจะเดินต่อหรือไม่ สำหรับสองตำแหน่งที่เรามาบวกกันก็มี หลักแสน บวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ หลักแสนบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองตำแหน่งนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับทีนี้ถ้าเรามาตัดนะครับ ตัดกับสูตรหลัก เทียบกันนะครับจาก งวดเดียวกันนะครับที่เริ่มเข้ามา เดี๋ยวขออนุญาต ยกแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค งวดแรกนะครับได้แต้มคู่นะครับ ถ้าเราจะตัดนะครับเพื่อจะให้เหลือน้อยตัว ได้แต้มคู่เราก็จะตัดเลขคี่ อันนี้ว่ากันไปตามสูตรนะครับอนาคตผิดถูกเราไม่ทราบ ตัดแต้มคี่ก็จะเหลือเลขศูนย์เลขสองเลขสี่นะครับที่เป็นแต้มคู่ก็มาที่แต้มสี่ งวดต่อมาได้เลขสี่นะครับแต้มคู่ ตัดเลขคี่ ก็จะเหลืออยู่สามตัวนะครับ สอง สี่ หก มาที่แต้มหก งวดต่อมานะครับได้เลขคู่เหมือนกันนะครับ ได้เลขคู่ตัดเลขคี่ ก็จะเหลือ สี่ หก แปดนะครับ งวดนี้ <coughs> สูตรหลักผิดนะครับงวดนี้แต่สูตรคู่คี่เราตัดถูก งวดต่อมานะครับ คู่คี่นะครับได้เลขสามเป็นเลขคี่นะครับเราตัดเลขคู่ ก็จะเหลือเก้า หนึ่ง สามนะครับมาที่แต้มหนึ่ง งวดถัดมา ได้เลขคู่ตัดเลขคี่ เหลือหก แปด ศูนย์นะครับมาที่แต้มแปด งวดต่อมานะครับ ได้เลขสามเป็นเลขคี่ตัดเลขคู่ ก็จะเหลือเก้า หนึ่ง สามนะครับมาที่แต้มหนึ่ง งวดต่อมานะครับได้แต้มคู่ ตัดเลขคี่ ก็จะเหลือสี่ หก แปดมาที่แต้มหก งวดต่อมานะครับ สูตรตัดผิดนะครับได้เลขคู่ แต่ผลรางวัลที่ออกคือแต้มคี่นะครับสูตรหลักสูตรนี้เข้ามาแต่ถ้าเราตัดนี่ก็จะผิดนะครับ สูตรนี้ก็จะผิดไปเพราะว่าเราไปตัดเลขคี่ออกนะครับงวดนี้ก็จะผิด เรามาดูต่องวดต่อมานะครับ ได้เลขหก เป็นเลขคู่นะครับตัดเลขคี่ ก็จะเหลือสอง สี่ หกนะครับมาที่แต้มสอง แล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับได้เลขคี่นะครับ โทษทีครับได้เลขคู่นะครับเลขสี่ ตัดเลขคี่ ก็จะเหลือสี่ หก แปดนะครับมาที่แต้มสี่งวดนี้นะครับงวดนี้ที่จะถึง สิบหกตุลาคม สูตรตัดได้เลขคี่นะครับเลขห้า ถ้าเราว่ากันไปตามสูตรเลยนะครับจะผิดจะถูกไม่รู้นะครับเอาตามสูตรไป หรือท่านผู้ชมชอบแบบไหนก็ลองเลือกดูนะครับตัดเลขคู่นะครับ ก็จะเหลือที่เป็นแต้มคี่อยู่ สามตัวนะครับ มีเลขเก้าเลขหนึ่งเลขสามนะครับ จะมี มาตามนี้หรือเปล่านะครับสำหรับสูตรแต้มรวมนะครับ สูตรแต้มรวมถ้าเราเอาตัวอย่างมาดูนะครับตัวอย่างมาดูสัก สูตรสองสูตร สักชุดที่ลงไปนะครับ อันนี้ตัวอย่างสมมุตินะครับ เราตัดแล้วแต้มเราได้ แต้มคี่เหลือเก้า หนึ่ง สามนะครับ ถ้าในสูตรนี้ในชุดนี้นะครับที่ตรงกับแต้มรวมก็จะมี อ่านี้หนึ่งแต้ม <coughs> อันนี้สองแต้มไม่ใช่สามแต้มนะครับสามแต้ม สามแต้ม หนึ่งแต้มสามแต้ม อันนี้ก็จะเป็นสอง สี่ ห้าแต้มอันนี้เป็นแต้มคี่เหมือนกันนะครับ หรืออาจถ้ามาแต้มคี่ก็จะเป็นห้าเป็นเจ็ดนะครับในในในสูตรนี้ไม่มี หนึ่ง สองนี่ก็แต้มห้านะครับแต่ว่าที่ตรงๆเลยก็จะมีอยู่สองคู่ เก้า สอง หนึ่ง สามนะครับ <coughs> ที่ตรงสูตรแต้มรวมในชุดนี้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะมารวบรวมให้ดู สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะ เป็นอย่างไรนะครับ หรือว่า ถ้าสูตรเดิมนะครับอันนี้คือชุดแรกคลิปแรกนะครับที่ลงไป เป็นสูตร เก่าที่เข้ามานะครับ ที่จับคู่ให้สอง สองคู่มีหนึ่ง สองกับหนึ่ง สี่ ถ้าเรามาดูแต้มรวมที่ได้นะครับก็จะอันนี้แต้มสามนะครับตรงแต้มนะครับอันนี้ห้าแต้มก็เป็นแต้มคี่เหมือนกันแต่ในสูตรหลักไม่มี ก็กันกันไว้ก็ได้นะครับพูดพูดถึงในชุดนี้อันนี้ก็จะตรงนะครับแต้ม แต้มสาม ในชุดนี้ <coughs> หรือจะดู ชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ สูตรนี้ก็เข้ามานะครับจาก สูตรนี้เข้าตรงมานะครับ สูตรนี้เข้าตรงมานะครับเป็นมี สูตรที่เข้าตรงก็เป็นสูตรนี้นะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ เป็นคลิปแรกนะครับที่ลง อันนี้คือของงวดที่ผ่านมานะครับหนึ่งตุลาคม สำหรับงวดนี้สูตรนี้นะครับที่ลงให้ดู หลักสิบได้หนึ่งกับสี่นะครับ หลักหน่วยสอง สาม สี่ ห้าถ้าเรามาดูแต้มรวมนะครับถ้าเราลองจับคู่ดูแต้มรวมก็จะมีคู่หนึ่ง สองนะครับก็จะตรง สามแต้ม ถ้าหนึ่ง สามนี่สี่แต้มไม่ตรง แล้วก็ หนึ่ง สี่นี่ห้าแต้มนะครับแต่ไม่มีในแต้มรวมแต่ว่าก็เป็นแต้มคี่ หรือหนึ่งห้านี้หกแต้มไม่ตรงนะครับก็จะมี หนึ่ง สามโทษทีหนึ่ง สองนะครับสามแต้ม <coughs> แล้วก็หนึ่ง สี่นี่ห้าแต้ม ถ้าสี่มานะครับที่จะตรงแต้มรวมก็จะมี สี่ สามนี่เจ็ดแต้มเป็นแต้มคี่แต่ว่าในสูตรแต้มรวมสูตรหลักก็ไม่มีเลขเจ็ดแต่ว่าถ้าจะ ติดไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็จะเป็น สี่ ห้านะครับสี่ ห้านี่ตรงนะครับตรงแต้มรวมนะครับสี่บวกห้าเป็นเก้านะครับ ก็จะตรงแต้มเก้านะครับในชุดนี้ ท่านผู้ชมชอบแบบไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไร เราก็คิดค้นสูตรมาก็เอามาฝากกันนะครับแบ่งปันกันเผื่อท่านใดจะใช้เป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในงวดของวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับในงวดต่อไป <coughs> สำหรับ สูตรแต้มรวมล่างนะครับสองตัวล่างก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับงวดนี้ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่า ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับคลิปหน้า คลิปหน้านี้จะเป็นสูตร หลักร้อยบนนะครับจะมีสูตรหลักร้อยบนมาฝากกันนะครับในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ